อันนี้ใครยิงครับ
เฮ้ยมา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 หลังรถหลังรถเห็นป่ะ
ผมครับ อืมอืม
หลังรถเก่า
มึงจะไปไหน
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
มึงจะไปไหน
นี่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 ตำแหน่งนี้นะมาสอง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 มีคนมามาเข้ามาชาร์จละมาเข้ามาชาร์จละอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
โอเคโอเคโอเค
รถเก่า รถบ้านรถบ้านเออ นับตึกเลย
ผมไม่มีปืนใช้ เอ้ยไม่มีกระสุน
กระสุนกระสุนอะไรเอ่ยเจ็ดเหรอ
กระสุนเจ็ดครับ
โอ้โหไปกันใหญ่เลย
เดี๋ยวนะ
น็อกน็อก น็อกน็อก
เฮ้ย
หลังรถ
หลังรถหน่อยฮะ
ตรงระเบิดอ่ะ
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วอีกตัวหนึ่ง
อ๋อเพื่อนเขามาชุบ
ใช่
อ๋อเพื่อนก็อยู่หลังรถ อ้าวเสร็จสิครับ
ทำอะไรครับจะทำอะไรครับ
เอาไปใช้เลยมันไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน ด่วนเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผมไม่มีระเบิดละ
ลงสโมกป่ะ
ใช่ใช่มันอยู่ในสโมก
อุ้ย ไม่มีระเบิดเลย
อ๋อใส่ผิด
ถ้าสโมกเออมันขึ้นรถมันขึ้นรถป่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เจอไหมเจอไหม
อุ้ย เฮ้ยยิงจากไหนวะ
เอ้า
เอาน็อกอีกแล้วครับ
ผมใส่ไอ้ระเบิดผิดผมใส่ระเบิดผิด
โอ้ย มันยิงมาจากไหนเนี่ย
เขาเอ้า
โอ้ตาย
ตาย
ผมโดนรอบยิง
อ่าช่วยเพื่อนก่อนเราต้องเลือกช่วยเพื่อนก่อน
น่า น่าจะมาจากอ่าอะไรนะสนามมวยอะไรตรงนั้นนะ
ขึ้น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 เร็ว
ขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> ผมขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ผมอ่ะขึ้นผมผม
โอเคตรงนี้น่าจะได้ครับ คุณวินรีบย่อนะรีบย่อนะ รีบย่อเลยก่อนที่มันจะเล็ง
เอ้ยไม่กดไม่ติด <laughs> เรื่องของเรื่องกดไม่ติด
หืม
โอเค
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
เอาน็อกอีกครับ เอาน็อกสองครับผม เฮ้ย
อ๋อบ้านยิงบ้านยิงมา
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เอง
โอ้ยไม่ใช่บ้านข้างหลังข้างหลังใช่ใช่ เก็บเสียงไงก็เลยดูยากข้างหลังข้างหลัง
มองผมมองเห็นแล้ว
วินเห็นปะ
เห็น น็อก
โอเคครับสวย
มายืนเฉย มันมันมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน มาวิ่งมาแล้วข้ามถนนมาแล้ว
โอเคครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อกอีก เฮ้ยมีอีกคนนึง ข้างหน้าผม สวย เฮ้ยมาอยู่ข้างหน้านี่เองนี่หว่า
ข้างหน้านี่เลย มันยิงไหนอะ นี่นี่ข้างหน้า
สวย
กระสุนก็ ตรงสโมก ข้างหลังระวังมานะระวัง มีกระสุนเขียวไหมครับตรงนั้น
ที่ผมเหลือสิบนัด
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ยัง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 
ยิงขู่
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
โอ้ อืม ตรงบ้านนะ อยู่แถวนั้นละ
เฮ้ยโดนโดนโดนยิงจากข้างหลังครับ
ซ้าย
ไม่ใช่ขอบวงแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
มันอยู่นอกหน้ามันอยู่ข้างหน้าเรา
เนี่ยข้างเนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เห็นแล้ว เอ้าเฮ้ย
เอา อยู่นี่ซะด้วย
คุณป้ามองเห็นไหม
ไม่เห็นนะแต่รู้ว่าแถวข้างหน้าผมมี
อ๋อเหรอ
เออ เออ ใจเย็น
เฮ้ย ไม่เอา
ระเบิด เฮ้ย แมนนิก อือเฮือ ติดหิน อยู่ตรงต้นไม้ครับ
เนี่ย
โอ้โห กากก็เหมือนเคยเลย กากอยู่นี่แหละอื้อหือ
ไม่เจอ